สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะทำการอัปเดตจาก สถานีกุดจิกนะครับ ไปถึงสถานีโคกวดนะครับอ่าตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ อยู่ในสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับผมรับผิดชอบโดยบริษัท อิตาเลียนไทยดีวายรอมมินนะครับอ่ะ นี่นะครับก็เป็นการ ความคืบหน้าคร่าวนะครับ ช่วงบริเวณนี้ครับ นี่ก็เป็นจากช่วงกุดจิกไปนะครับอ่า สำหรับการ ก่อสร้างตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นคันทางระดับดินนะครับนี่ครับ จะเห็นได้ว่าอ่ะ มีการทำคันดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำ ที่กั้นดินถลายนะครับอ่าแล้วก็ทำร่องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ความคืบหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีการ เทชั้นหินขึ้นไปบน พื้นดินนะครับ ที่ทำการปรับระดับครับอ่ะส่วนตรงบริเวณนี้นะครับ ก็มีแค่ การ เทชั้นดินขึ้นมาให้มัน สูงขึ้นมาแล้วก็ทำร่องน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นระดับดินนะครับ ยาวเป็นช่วงประมาณหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะทำการ ยกระดับนะครับขึ้นเป็น ทางยกระดับขึ้นนะครับ เพื่อ ยกระดับข้ามสะพาน เพื่อยกระดับข้ามสะพานรถไฟนะครับ ตรงช่วง เข้าสถานีโคกกวดนะครับอ่ามันก็จะยกระดับไปตั้งแต่ไกลนะครับ แต่ว่าช่วงบริเวณนี้ก็จะยังเป็น ทางระดับดินอยู่นะครับนี่ครับ ก็มี การ ทำร่องน้ำนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มชั้นดินขึ้นนะครับ เพื่อให้ ทางรถไฟนะครับ ความเร็วสูงนะครับ สูงได้ระดับ ตามมาตรฐานนะครับนี่ครับ ช่วงบริเวณนี้ก็ยังมีการ เพิ่งนำดินมาใส่เองนะครับนี่ครับ ก็ความคืบหน้ายังไม่เยอะครับช่วงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับก็มีแค่การปรับพื้นที่แล้วก็มีการนำ ดินนะครับ เข้ามาเพิ่มความสูงนะครับของ อทางตัวทางรถไฟนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางระดับดินยาวในระดับหนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีแค่การเข้าพื้นที่ปรับหน้าดิน แล้วก็ทำร่องน้ำอยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับก็ เป็น ตัว ทางระดับดินครับ สะพานที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับอันนี้เป็นทางเลี่ยงเมืองโคราชนะครับนี่ครับผ่านมาแล้ว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะลอดใต้กันครับตัวนี้นะครับ อ่า ความคืบหน้าตรงบริเวณนี้ก็ยัง มีแค่นะครับ ขุด ทำร่องน้ำนะครับอ่าอันนี้เพิ่ง ใส่ ร่องปูนไปด้านเดียวเองนะครับนี่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มีแค่ ปรับคันดินนะครับแล้วก็ทำช่องน้ำนะครับ นี่ครับก็ อันนี้ก็ เทคันดินไว้ให้สูงเฉยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขุดทำร่องน้ำครับ ตรงช่วงบริเวณนี้เนาะ นี่ครับผมนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ อ่ะพอถึงจุดนี้นะครับก็จะเป็นร่องน้ำนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ก็คันดินก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ อ่ะ หลังจากนี้นะครับทางรถไฟก็จะค่อยๆยกระดับนะครับ จริงๆตรงบริเวณนี้นะครับมันก็จะ มีปัญหาเรื่องมัน น้ำท่วมนะครับก็เลยจะเริ่มยกระดับ จากนี้นะครับ เป็นต้นไปเลยนะครับทุกท่านอ่ะ นี่ครับก็ความคืบหน้าตรงบริเวณนี้นะครับก็ เสาก็ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสา เสาตอม่อก็เสร็จแล้วครับผมนะครับรอแค่การเอา ตัว คานทางวิ่งนะครับมาต่อกันใส่นะครับแล้วก็ วางลงนะครับนี่ครับ ก็ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเป็นโครงสร้างที่เป็นทางยกระดับนะครับก็มีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับ อ่าก็จะมีเฉพาะเป็นทางระดับดินนะครับที่อ่ายัง ทำการอ่าปรับพื้นดินอยู่นะครับอ่าก็ ตรงนี้ก็คืบหน้าอยู่ครับนี่ครับต่อ เสาต่อเหล็กแล้วนะครับนี่ครับ นี่เริ่มเข้าบล็อก จะขยายความสูงของเสาขึ้นแล้วครับนี่ครับ อ่า ก็ สิ้นปีนี้นะครับก็น่าจะเห็นความคืบหน้าของเสา นะครับแล้วก็ทางวิ่งแล้วนะครับ อ่า นี่ครับเสาก็จะเริ่ม พอเริ่มขยับเข้าใกล้ตำบลโคกกวดนะครับ ตอนนี้ทางก็จะเริ่มยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีเครนเข้าพื้นที่นะครับ เยอะเลยนะครับช่วงนี้นะครับอ่ะเสาก็จะเริ่มยกตัวขึ้นครับนี่ครับ อ่ะ ตรง สะพานนะครับที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ที่กำลังจะยกข้ามนะครับอ่ะเมื่อกี้ยกข้ามไปแล้วนะครับเป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟนะครับ อ่าโคกกวดขามทะเลสอนะครับนี่ครับ อ่ะเราก็จะเดินทางเข้าสู่ ที่สถานีโคกกวดแล้วครับทุกท่านอ่ะ นี่ครับทางรถไฟก็จะยกตัวขึ้นสูงเลยนะครับ นี่ครับ แต่สักหน่อยก็จะเข้าสู่สถานีโคกกวดแล้วครับนี่ตอนนี้ก็ มีการ เริ่ม วางคานทางวิ่งเข้ามาเรื่อยๆครับผมอ่ะ ก็เหมือนอย่างที่ผมเล่าครับคานทางวิ่ง ตรงหนึ่งทุกหนึ่งช่วงเสานะครับจะใช้เวลาประมาณหกวันเนาะ นะครับ มันก็ อาจจะดูเหมือนช้านะครับ แต่ว่างานก่อสร้างก็ยังว่ามันของหนักก็ ใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็จะออกเดินทางจากสถานีโคกกวดไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะถ่ายจน สุด พื้นที่โครงการนะครับที่ว่า บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์นะครับได้รับผิดชอบเลยนะครับ นี่ครับมันจะ ไปเราจะถ่ายไปจนถึงจุดสุดโครงการนะครับของสัญญาที่ สามขีดสี่ เลยนะครับอ่า นี่ครับก็จะเริ่ม ยกระดับไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน แล้วก็จะลดระดับลงนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับผู้ต่อสัญญาก็จะเป็นอีก เจ้าหนึ่งนะครับ ตัวนั้นนะครับ นี่ครับผมก็จะเดินทางไปเรื่อยๆครับออกจากโคกกวดไปแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปที่สถานีภูเขาลาดนะครับซึ่งจะอยู่ ตรง ข้างหน้าสถานีต่อไปนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าช่วงออกจากสถานีโคกกวดนะครับเดินทางไปที่สถานีภูเขาลาดจนถึง สุดโครงการของ สามขีดสี่ นะครับก็จะเห็นความคืบหน้านะครับค่อนข้าง เยอะนะครับ วางคานทางวิ่งอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ใส่รั้วสีขาวเนาะ นะครับเพราะว่า จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อสร้างมา นานแล้วครับของ สามขีดสี่ เนาะก็จะ มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่า ก็นี่นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ในเขตรับผิดชอบของ อิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์นะครับ อ่า ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนั่นนะครับจุดสิ้นสุดโครงการพอดีเลยครับ นี่แหละครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ